หูแกอยู่ๆก็มีเรื่องราวให้นอนไม่หลับอีกแล้วจ้ะ ไม่ใช่เรื่องฟอร์มหรือผลการเล่นของลิเวอร์พูลนะคะ แต่เป็นการให้สัมภาษณ์ของโมเมดซาลาห์หลังเกมที่ลิเวอร์พูลบุกไปเสมอกับลีดยูไนเต็ด สาม ประตูต่อ สาม นะคะ โดยในเกมนี้โมซาลาห์โดน drop เป็นนัดที่ สาม ติดต่อกันแล้ว และในเกมนี้ค่ะ ไม่ได้ลงเล่นสักวินาทีเดียวเลย โดยหลังเกมเนี่ยเขาก็ได้ให้สัมภาษณ์กับ ที วี ทู Sport นะคะ เขาบอกว่าผมไม่อยากเชื่อเลยกับสถานการณ์ของผมในตอนนี้ผมผิดหวังมากๆ ผมทำเพื่อสโมสรแห่งนี้มามากมาย ทุกคนได้เห็นตลอดหลายปีที่ผ่านมา โดยเฉพาะฤดูกาลที่แล้ว การที่ต้องมานั่งสำรอง ผมไม่รู้ว่าทำไม ผมรู้สึกเหมือนสโมสรกำลังโยนความผิดให้กับผม นั่นแหละคือสิ่งที่ผมรู้สึกในเวลานี้ ผมคิดว่านี่เป็นครั้งแรกในอาชีพผมเลยที่ผมได้นั่งเป็นสำรองในเกมที่สามติดต่อกันแล้ว ผมเคยพูดหลายครั้งก่อนหน้านี้ว่าผมมีความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้จัดการทีม แต่จู่ๆเราก็ไม่มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันอีกต่อไป ผมก็ไม่รู้ว่าทำไม สำหรับผมแล้วดูเหมือนว่ามีใครบางคนไม่อยากให้ผมอยู่ในทีม โอ้ ผมพูดตามตรงเลยว่าผมรับไม่ได้กับเรื่องนี้ ผมไม่รู้ว่าทำไมถึงเกิดเรื่องนี้กับผมขึ้นเสมอเลย เราต้องโยนความผิดให้กับโมซาลาห์นะ เพราะเขาคือปัญหา ผมไม่คิดว่าผมคือตัวปัญหานะ เมื่อวานผมโทรหาแม่ แม่ไม่รู้เลยว่าวันนี้ผมจะไม่ได้ลงเล่น ผมรู้อยู่แล้ว แต่ผมบอกให้แม่มาดูเกมที่จะเจอกับไบรตัน ไม่ว่าผมจะได้ลงเล่นหรือไม่ ผมก็จะสนุกกับมัน จากนั้นเรามารอดูว่าจะเกิดอะไรขึ้น ในใจของผม ผมจะสนุกกับมันเสมอ เพราะผมไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรต่อจากนี้ และเกมการแข่งขันที่สนามแอนฟิลด์ บางทีนั่นอาจจะเป็นการอำลาของผมก่อนที่จะไป African Cup of Nations ผมไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้นนะ แล้วซาร่าก็ยังได้ระบายความในใจถึงสื่อด้วยนะ โดยยกตัวอย่างของแฮร์รี่เคนขึ้นมา เขาบอกว่าผมขอโทษนะแฮร์รี่ แต่มันก็ตลกดีนะ ตอนเคนยิงไม่ได้สิบนัดเนี่ย สื่อก็บอกว่าเดี๋ยวเขาก็ยิงได้ พอเป็นโมซาร่าทุกคนก็บอกว่าเขาต้องนั่งสำรอง ผมอยู่ที่นี่มานานยิงประตูก็เยอะ ถ้าผมไปอยู่ที่อื่นทุกคนคงออกมาปกป้องผม แต่อยู่ที่นี่ผมก็โดนอยู่คนเดียว พรุ่งนี้เจมี่คาราเกอร์คงออกมาโจมตีผมอีกซ้ำๆ แต่ก็นั่นแหละช่างมันเถอะ ผมยอมรับไม่ได้กับสถานการณ์นี้ มันเจ็บปวดจริงๆ หลังจากที่ผมทำให้สโมสรแห่งนี้มาตลอด แปด ปี หืม บทสัมภาษณ์นี้ถือว่าแตกหักเลยนะคะ ไม่รู้ว่านี่เป็นการบอกลากันไกลๆหรือเปล่า เอาละเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ไม่แพ้ฟอร์มการเล่นของทีมเลยนะคะ ว่าแล้วก็นึกถึงคำที่พี่เม้งซัมเมอร์ฮิลได้บอกในช่วงพักครึ่งในเกมที่เจอลีดนะคะ ว่าปัญหามันไม่ได้อยู่ที่โมซาลาห์แต่มันอยู่ที่อาร์เนอร์สล็อต แล้วหลังเกมอะโมซาลาห์ก็มาให้สัมภาษณ์แบบนี้ด้วยนะคะ ตอนนี้ถือว่าแย่มากๆเลยนะคะ เรื่องหน้าบ้านก็ยังไม่ดี ฟอร์มการเล่นนี่คือแบบแย่